ผมคิดว่าผมชอบแมปนี้ ผมขอเล่นก็แล้วกันนะ เราก็ไปขายคอมนี่ หลังจากที่เสกบ้านออกมา เราก็จะไปร้านขายคอม นี่ เรามีเงินเจ็ดร้อย เราก็ซื้อของที่อัปเกรด อัปเกรดหน่อย อัปเกรดขึ้นมาสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ แรมก็สองกิกเหมือนเดิมนั่นแหละ เพราะว่าแต่เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นแพงขึ้น คือการ์ดจอเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสามร้อยห้าสิบได้แล้ว พัดลมนี่ก็เอาหกสิบก็แล้วกัน ถือว่าประหยัดประหยัดก่อน และก็ตัวนี้ cooler ห้ามขาด เพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยต้องการพัดลม เพราะว่าลงซิลิโคนแล้วอะไรเนี่ยมันก็จะร้อนนะ ซี พี ยู ร้อนอ่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ยากต่อการแก้ไข เราต้องมีซิลิโคนเพื่อป้องกันไม่ให้ ซี พี ยู ร้อนเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกก็ถือว่าเก็บเกมได้หลายเกมอยู่นะ เฮ้ย พัดลมระบายอากาศเสร็จปุ๊บบันทึกปั๊บแล้วก็ลงที่นี่เหมือนเดิมนะ แต่รอบนี้คุ้มมาก ได้เยอะมากๆเลย โอ้โห เงินตั้ง ตั้งหนึ่งพันแล้วอ่ะ นี่เราจะซื้อกระเป๋าเพิ่ม แต่ว่ามันเป็นโซเดียมค่ะนะ โซเดียมอันนี้เป็นแท่นนี่ ซื้อผิดอันนะ อ่ะ อันนี้ก็ได้ โอเค เราสามารถใส่กระเป๋าได้ยี่สิบช่อง เห็นไหม เรา เราสามารถซื้ออุปกรณ์สองชุดได้ในร้านเนี่ย ถ้าเรามีเงินเยอะอ่ะ อ่า ซื้อเหมือนเดิมนั่นแหละ F โอเคนะ แล้วก็มาที่นี่ สี่ร้อยวัตต์นะ แล้วก็เงินสด คือเงินสดเนี่ยมันก็จะไม่แพง ใช้แรมสองอยู่เหมือนเดิม เขาซื้อแรมสองเรายังไม่ได้ซื้อสี่ อันนี้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ร้อยยี่สิบแปดกิก แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็นสามร้อยสิบ แล้วก็พัดลมเนี่ยสูหกสิบ ส่วน cooler นี่สามสิบ ไปกลับบ้าน แล้วก็มาที่บ้านเหมือนเดิม มาเหมือนเดิมสร้าง พี ซี เออ มันก็ไม่มีอะไรยากนะแบบนี้ แต่ว่าเล่นไปเล่นมามันก็ดูสนุกนะแบบนี้ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดของไปเรื่อยๆนะ คุณดูก็ดูเอานะ มันจะมีอะไรที่ดีไปกว่านี้อีกไหม ก็มาดูกันเอา เหมือนเดิมเลยแหละ จริงๆแล้วอ่ะมันสามารถเปลี่ยนสีเคสคอมได้นะ แต่ถ้าจะเปลี่ยนเนี่ยก็ ถ้าอยากเอามาโชว์สวยๆก็มาวางบนแท่นเหมือนเราคอมมา รอบนี้ลดรอบนี้เงินเนี่ยก็เท่าเดิมนะ ไม่ได้เพิ่มไปอะไร อ่า แล้วก็เอามาขายปุ๊บ แล้วขอไปซื้อของสักแป๊บนึงเพราะว่าเงินมีอยู่เก้าเก้าเก้านะ หลังจากที่ผมกลับมาบ้านนี่ ผมได้ซื้อของที่ราคาขึ้นไปมากกว่านี้อ่ะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเคสนะ เคสเหมือนเดิม บอร์ดนี่ก็อันเดิมนะ แต่แรงจ่ายไฟของผมเป็น หนึ่งพัน วัตต์ แล้วก็ ซี พี ยู นี่เปลี่ยนจาก สอง เป็น ห้า นะ แต่ว่ามัน Gen สาม เหมือนเดิม แรมก็เปลี่ยนเป็น สี่ นะ คอยหน่วยความจำนี่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เหมือนเดิม แต่ แต่มีอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนเดิม คือตัว power supply นี่ ปื๊ด ขายได้เยอะนะ ดูดีๆเนี่ย นี่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญน่ะ ขายได้ดี เราก็สามารถเอาอุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ย มาซื้อมาใส่ได้เนี่ย มันก็จะขายได้ดี เราก็สามารถเอาอุปกรณ์มาอัปเกรดเพิ่มได้ อ่า อย่างนี้ก็ชอบ สวยนี่แหละ สิ่งที่ผมอยากเล่นแมปนี้มากๆ เพราะว่ามันขายดี มัน มันฟินอ่ะ คือเล่นแล้วมันสนุกอ่ะ แล้วก็มาซื้อของอัปเกรด อันนี้เป็นกระเป๋า เดี๋ยวผมขอไปซื้อของนะ แล้วก็มาที่ teleport แล้ว เออ เดี๋ยวผมจะซื้อของที่อัปเกรดขึ้นไปอีกนิดนึงนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะเคส แต่ผมจะซื้อ ซี พี ไม่ใช่ ซี พี ยู บอร์ดตัวนี้ บอกเลยเซอร์ไพรส์แน่ๆ แล้วก็ power supply หนึ่งพัน วัตต์ ซี พี ยู นี่ Gen สามเหมือนเดิม มันมี Gen สี่ด้วยนะ อ่า แล้วก็แรม สี่กิกเนี่ย แปดกิกเลยคนดู แล้วก็หน่วยความจำนี่ อันเดิมนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก และก็การ์ดจอ การ์ดจอนี่ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ นี่พัดลม ผมบอกเลยแบบคอมนี่เย็นมากๆเลย โอเคปุ๊บ แล้วก็ teleport ไปบ้านเหมือนเดิม กลับบ้านปุ๊บ มาสร้าง พี ซี รอบนี้ของมันอาจจะขายได้แพง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เดี๋ยวผมขอสร้างคอมสักแป๊บหนึ่งนะ ไม่ต้อง มันไม่ได้เสียเวลา นี่บอร์ดเป็น พี สิบ นะ พี หนึ่งศูนย์ แล้ว เราใช้ เอ็ม ดอท ทู แรม สี่ กิกนี่ เดี๋ยว เอ็ม ดอท ทู มาเจอกันนะ แล้วนี่บอร์ดเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนแปลงจะเป็นสีดำแล้วเนาะ เราไม่ควรจะใช้ตัวนี้แล้วเนาะ อุ้ย มา ขายนะ รอบนี้บวกมาร้อยหนึ่งเลยเห็นไหมคนดู เป็นไง วางบนแท่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ วางบนแท่นก็คือ วางบนแท่นปุ๊บ ของของที่เราขายเนี่ยจะไปอยู่บนแท่นตัวนี้ เราไม่ควรเอาไปวางไว้บนแท่น ถ้าจะวางก็วางคือการโชว์ของที่เราต้องการ นี่ขายได้สี่พันเฮ้ย ขายได้พันสี่นะ คุ้มนะ บอกเลยว่าแมปเนี้ยเล่นยังไงก็สนุกอะแต่ว่ามันจะน่าเบื่อนิดนึง ที่ผมน่ะปิดเพลงมัน ซึ่งมันสามารถเปิดเพลงได้ แบบนี้จากมีมีอัปเดตรอบนึง แล้วคนดูเนี่ยเอ้ยคนเล่นเนี่ยเป็นพัน แต่ตอนนี้ลดมาเหลือสามสี่ร้อยนะ ไม่รู้เพราะอะไร อ่า motherboard ตัวเดิม เหลือพันเจ็ดแล้ว แล้วก็ power supply หนึ่งพันวัตต์ เฮ้ย เอา ซี พี ยู ตัวนี้ Gen สี่นี่ Gen สี่ แรม สี่กิกเป็นแปดนะ ทำไมมันแปลว่าแกะวะ อ่า ตัวเดิม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อ่า แล้วก็การ์ดจอ พัดลมนี่ สำคัญน่ะ ทำให้คอมร้อนได้ นี่เราต้องมีตัวนี้ด้วย ระบายอากาศ ให้มันระบายอากาศได้อะ ออกมาดีอะ ไม่ได้แย่ ถ้าเราเอาพัดลมเนี่ยมันระบายอากาศ มันจะร้อน เครื่องมันจะร้อนไว อ่า เดี๋ยวผมขอประกอบคอมสักแป๊บหนึ่งนะ อ่า คอมที่ผมวางขายรอบนี้คือผมจะใส่พัดลมระบายอากาศสองตัว ชื่อ นี่เป็นไง แพงไหมล่ะ ขายได้ดีเลย ผมบอกเลย เป็นไงคุณดู เป็นไง บอกแล้วว่าถ้าเราเนี่ยเล่นเนี่ย เล่นไปเรื่อยๆเนี่ย เงินที่เราซื้อคอมมาเนี่ย แล้วซื้อคอมมาโดยราคาที่แพงขึ้น เงินพวกนี้จะมาอยู่ที่เงินสดกับพวกเราและคอม เราก็สามารถเก็บเงินมาใส่ตัวเราได้ นี่ ขายไปปุ๊บ สองพัน สองพันสาม นี่ เป็นไง สองพันสาม คุ้มไหม คุ้ม คุ้มอยู่แล้ว สองพันสามอ่ะ อ่า อย่างนี้ก็ชิล อ่า ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะ